อามัว ว่ายังไงคะ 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 หมูเลอ เดินหนีดีกว่า ลีลาดีเนาะ อืม ขึ้นไปข้างบนซะอย่างนั้น พอเข้ามาถ่ายขึ้นไปข้างบนซะอย่างนั้น ขี้แตกโชว์อีก เออ อายเขาไหมเนี่ย อายเขาไหมนะ ขี้แตกโชว์อีก อืม สลัดขน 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 อามูเล อามูเล ฮัชชา ฮัชชามูละ ทำอะไร ทำอะไรอยู่คะ มูเลอร์ทำอะไรอยู่คะ มูเลอร์ทำอะไร มูเลอร์ทำอะไรอยู่คะ ทำลาย เนาะ สงสัย สงสัยก็ไม่ได้ คุยด้วยกันหน่อยไหม คุยด้วยกันหน่อยไหม มีอะไรจะคุยเปล่า มีอะไรจะคุยเปล่า สงสัยอะไร เอ้ย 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 ทำไมยกเท้าล่ะ ทำไมยกเท้าล่ะ แล้วจะไปไหนนะ แล้วจะไปไหน โอ้ย นั่งยองนานๆก็หน้ามืดเหมือนกันได้เนี่ย บอกถึงอายุเลยนะเนี่ย บ่งบอกถึงอายุเลยนะเนี่ย มูเลอ ใช่ไหมมูเลอ ทำเป็นเงียบสงบ ทำเป็นเงียบสงบ เราจะไปซักผ้าแล้วนะ งั้นแค่นี้นะเธอ อ่ะ กดเดา แหม มากดเดาอะไรเวลานี้ วัสซามูล ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้มูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยนะคะ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วมูเลอร์จะกลับไปหาเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ การ์ดไม่ตก ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างเนาะ ยืนห่างจากผู้อื่นเมตรสองเมตรนะคะ เป็นห่วงทุกคนเนาะ ใครที่มีโอกาสหรือได้รับสิทธิ์ที่จะต้องไปฉีดวัคซีนก็เชิญไปฉีดวัคซีนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ